ผมต้องปรบมือให้กับพรรคเพื่อไทยซึ่งเดินหน้าในการแก้ไขเรื่องนี้ผมไม่แน่ใจว่าเรื่องนี้มันอยู่ในดีลหรือมันไม่อยู่ในดีลกับการจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วเป็นไปได้เหมือนกันว่ามันไม่เกี่ยวกันและมันคงไม่เกี่ยวกันความพยายามในการแก้ไขในส่วนนี้ผมคิดว่าเป็นความพยายามแก้ไขซึ่งสะท้อนความพยายามในแบบที่จะทำอย่างค่อยเป็นค่อยไปในการที่จะทำให้ concept ของ civilian rule เนี่ยเกิดขึ้นจริงในเมืองไทยในที่นี้มันไม่ได้เป็นการไปปฏิรูปหน่วยงานราชการครั้งใหญ่หรือเป็นการลดอำนาจกองทัพในแบบที่ทำให้กองทัพไม่มีพื้นที่เลยแต่ว่าเป็นการแก้ไขกฎหมายให้มีความพอดีในแบบที่ณเวลานี้ทหารใหญ่ๆก็ไม่น่าจะขัดขวางได้ อันนี้ผมปรบมือให้พรรคเพื่อไทยถ้าเดินหน้าได้สำเร็จนะฮะ แต่ว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีบางส่วนของกองทัพซึ่งเขาจะหึ่มๆเรื่องนี้หรือไม่ ไม่ธรรมดานะฮะการแก้ไขรอบนี้ผมจะใช้คำว่าหวังว่าสำเร็จเพราะว่าผมคิดว่ามันกำลังดีและผมคิดว่าถ้าเป็นคนซึ่งอยู่ในส่วนหนึ่งของรัฐพันลึกซึ่งผลักดันการแก้ไขพรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมปี 2551 ที่ผ่านมาในยุคหลังรัฐประหาร 49 เนี่ยผมคิดว่าคุณก็น่าจะพอที่จะทำใจได้ว่าเขาแก้ประมาณนี้แล้วก็ไม่มากกว่านี้ผมคิดว่าเวอร์ชันเพื่อไทยอันเนี้ยที่แก้เนี่ยกำลังดีในแบบที่มันไม่สร้างแรงกระเพื่อมมากจนเกินไป คือมันไม่ใช่ว่าเขาบอกว่าเฮ้ยนายกรัฐมนตรีมาจากการเลือกตั้งแล้วคนเดียวอ่ะ ชี้นิ้วสั่งต้องการ คนนู้นคนนี้เป็นผบ.คนนู้นคนนี้เป็นทหารชั้นนายพลเนี่ยนายกสั่งเองได้หมดเนี่ยมันก็ไม่ได้ถึงขั้นระดับที่แทรกแซงในแบบที่ล้วงลูกโดยที่นักการเมืองคนเดียวเนี่ยได้ทุกอย่างที่ตนเองต้องการเขาไม่ได้แก้ให้มันสุดโต่งขนาดนั้น เพราะฉะนั้นงานนี้ผมชมพรรคเพื่อไทยถ้าทำสำเร็จนะครับก็ประเด็นรายละเอียดซึ่งน่าสนใจก็คือว่า มีการแก้ไขนะฮะในสัดส่วนของทหารในสภากลาโหมแน่นอนที่สำคัญที่สุดคืออะไรล่ะก็คือนายกรัฐมนตรีเป็นประธานสภากลาโหมแล้วก็กำหนดคุณสมบัติของนายพลในมาตรา 35 มีการเขียนสกัดรัฐประหารอย่างน้อยเขียนไว้ แล้วก็เปิดโอกาสให้นายกรัฐมนตรีมีอำนาจในการสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่คนซึ่งมีความพยายามในการก่อรัฐประหารสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ไว้ชั่วคราวได้แล้วก็สั่งสืบสวนสอบสวนได้ด้วยโดยที่ไม่ต้องปฏิบัติตามขั้นตอนของการพักราชการตามปกติ แล้วเปิดช่องให้ทหารเนี่ยแข็งข้อมีสิทธิ์ไม่ร่วมคณะรัฐประหารมีสิทธิ์ไม่ทำให้ทำตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาเวลาผู้บังคับบัญชาสั่งรัฐประหาร อันนี้สุดยอดนะคืออย่างน้อยเปิดช่องไว้แต่ถึงเวลาส่วนใหญ่เขาก็ทำตามผู้บังคับบัญชาแหละเพราะว่าในกองทัพไทยเนี่ยเขามีวินัยนะฮะซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าประเด็นก็คือว่าเขาเปิดช่องไว้ให้ไม่ทำตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาถ้าคำสั่งนั้นละเมิดรัฐธรรมนูญ ก็จะถือว่าไม่ผิดวินัยทหารแล้วก็ไม่ผิดกฎหมายอาญาทหารด้วยแล้วก็ชี้ว่าการทำรัฐประหารเนี่ยเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะเพราะฉะนั้นก็คือทหารมีหน้าที่ในการเขาเรียกว่าอารยะขัดขืน ผู้บังคับบัญชาซึ่งในทางปฏิบัติจะเป็นจริงอย่างนั้นหรือไม่เราก็ไม่รู้แต่ว่านี่คือความพยายามในการขยับเพิ่มเงื่อนไขทางกฎหมายเข้าไปเพื่อเปิดช่องให้อารยะขัดขืนต่อรัฐประหาร มันมีรายละเอียดอื่นด้วยนะฮะอย่างเช่นถ้าไปดูสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรที่เขาได้เผยแพร่ในส่วนของการรับฟังความคิดเห็นร่างพรบฉบับนี้เนี่ยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 77 เนี่ย มีคนเห็นด้วย 88.89% มีคนไม่เห็นด้วยเพียง 11.11% เพราะว่ามีผู้ให้ความสนใจ 11,230 คน เปิดความฟังคิดเห็นแค่ 4 วัน แค่ 4 วันช่วงนั้นนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังเปิดฟังความคิดเห็นอยู่ผมคิดว่าน่าจะเปิดความคิดเห็นนานมากกว่า 4 วันผมไม่แน่ใจเขาเขียนผิดหรือเปล่าแต่ประเด็นคือว่าโอเคคนมาคอมเมนต์กันเป็นหมื่นๆแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยประมาณ 90% คราวนี้สำหรับหลักการและเหตุผลของการแก้ไขร่างกฎหมายดังกล่าวเนี่ยเขียนไว้น่าสนใจนะครับดีทีเดียวนะฮะให้อำนาจของรัฐมนตรีมีหน้าที่และอำนาจพิจารณาแต่งตั้งนายทหารชั้นนายพลที่ผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการที่แต่งตั้งขึ้นและมองว่าการแต่งตั้งนายทหารชั้นนายพลตามพรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมพ.ศ. 2551 แม้จะมีการแต่งตั้งกรรมการที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และผู้บัญชาการเหล่าทัพเป็นกรรมการ แต่การแต่งตั้งนายทหารชั้นนายพลมีการวางตัวบุคคลที่เป็นพวกพ้องของผู้บัญชาการเหล่าทัพให้สืบสายเป็นผู้บัญชาการเหล่าทัพต่อไปซึ่งทำให้เกิดความไม่เป็นธรรมกับนายทหารที่มีความรู้ความสามารถแต่ไม่ใช่ผู้พ้องของผู้บัญชาการเหล่าทัพ เขาให้เหตุผลดีข้อมูลประกอบการพิจารณาร่างแก้ไขพรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมระบุว่าคนที่ไม่ใช่พวกพ้องเสียโอกาสได้ก้าวหน้าในชีวิตราชการทหารและทำให้การแต่งตั้งนายทหารชั้นนายพลขาดความโปร่งใสด้วย ดังนั้นจึงควรให้อำนาจแก่คณะรัฐมนตรีเป็นผู้พิจารณาอีกทั้ง ควรปรับองค์ประกอบของกรรมการให้เหมาะสมรวมถึงองค์ประกอบของสภากลาโหมให้หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้ามาเป็นสมาชิกสภากลาโหม แล้วก็ให้นายกเป็นประธานสภากลาโหมแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และตัดกองทัพออกจากสภากลาโหมบางส่วนให้เหลือเพียง 1-2 คนเพียงพอ ก็คือว่าเขาจะให้ข้าราชการประจำในกระทรวงกลาโหมซึ่งก็คือผบ.เหล่าทัพอะไรเงี้ย รวมทั้งปลัดรองปลัดอะไรเงี้ย ในที่สุดข้าราชการประจำกระทรวงกลาโหมเนี่ยจะเป็นส่วนน้อยแทนที่เป็นส่วนมากของตัวสภาใช่ไหมตัวคณะกรรมการตัดสินชี้เป็นชี้ตายว่าใครจะได้ นั่งในพล ตำแหน่งสูงๆเนี่ยมันจะขึ้นกับสัดส่วนซึ่งมาจากฝ่ายการเมืองฝ่ายครม.หรือฝ่ายรัฐมนตรีที่เขาระบุชื่อมาเนี่ยในส่วนนั้นมากกว่า คือมันไม่ใช่ขึ้นกับคนเดียวแต่ว่ามันให้ขึ้นกับฝั่งการเมืองมากขึ้นถ้าจะเถียงกับวิธีการร่างแบบนี้มันเถียงยากผมคิดว่างานนี้เผลอๆเพื่อไทยชนะ แต่อย่าประเมินความสามารถของกองทัพต่ำไป ผมเชื่อว่างานนี้มันยังไม่ลงตัวแต่ถามว่าควรแก้ในอย่างที่เพื่อไทยผลักดันไหมควรมันควรจะแก้มาตั้งนานแล้วนะฮะ นอกเหนือไปจากนั้นยิ่งกว่านั้นอีกรายละเอียดเยอะมากเลยคือผมไม่รู้ว่าคือไปกินดีหมีมาจากไหนแต่ว่างานนี้ก็คุณประยุทธ์สิริพานิชก็ดันเต็มที่หวังว่าสำเร็จนะฮะแต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวคงมีการปรับแก้เล็กน้อยแต่ว่าผมคิดว่ามีโอกาสที่จะทำได้นะเนี่ยในจังหวะนี้นะเวลานี้ที่ เขาไม่ยุบเพื่อไทยเขาไม่สอยเพื่อไทยตอนเนี้ย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไมแต่ว่าโอเคเมื่อเป็นเช่นนั้นคุณทำอะไรได้ก็ทำไปก่อนพรบฉบับแก้ไขนั้นยังได้เพิ่มเติมเรื่องคุณสมบัติของนายทหารชั้นนายพลมาตรา 25 ซึ่งได้รับการแต่งตั้งก็คือว่า 1 ต้องไม่เคยมีพฤติกรรมเป็นผู้มีอิทธิพลหรือมีพฤติการเกี่ยวข้องกับยาเสพติดการค้ามนุษย์และทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อม ไอ้เรื่องทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนี่อันนี้ลบทิ้งไปได้ไหม เพราะว่ามันพิสูจน์ได้ง่ายมากเลยเราทุกคนเคยทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ผมเคยตัดต้นไม้ก็อดเป็นนายพลแล้วดิบางเรื่องซึ่งเขียนไว้กว้างไปก็ลบทิ้งได้นะฮะอันนี้ต้องแก้ ต้องไม่เป็นคู่สัญญากับหน่วยงานรัฐในกระทรวงกลาโหมหรือประกอบธุรกิจหรือกิจการอันเกี่ยวข้องกับราชการกระทรวงกลาโหมมา ก็คือไม่ปล่อยให้นายพลมาเปิดบริษัท เอกชนของตนเองแล้วก็ทำมาค้าขายกับเดียวกับหน่วยงานของกระทรวงกลาโหมนะฮะก็คือลดทุจริตคอร์รัปชันในแบบที่เอื้อพวกพ้องนะฮะเอื้อตัวเอง3คือไม่อยู่ระหว่างการถูกสอบสวนทางวินัยหรือถูกดำเนินคดีอาญาเว้นแต่จะมีความผิดซึ่งได้กระทำโดยประมาทหรือหมิ่นประมาทและลหุโทษเท่านั้นนอกจากนั้นยังได้เพิ่มการจัดระเบียบการปฏิบัติราชการทหารในมาตรา 35 ซึ่งเดิมกำหนดหน้าที่ทหารเพื่อปราบปรามจราจรพบว่าร่างแก้ไข ได้เพิ่มข้อห้าม ห้ามใช้กำลังทหารหรือข้าราชการทหารในกรณีของ การยึดหรือควบคุมอำนาจการบริหารราชการแผ่นดิน จากรัฐบาลหรือเพื่อก่อการกบฏรวมถึงการขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ราชการและส่วนราชการต่างๆห้ามใช้เพื่อธุรกิจหรือกิจการอันเป็นประโยชน์ส่วนตัวของผู้บังคับบัญชาด้วย และการกระทำอันมิชอบด้วยกฎหมายอื่นๆด้วยก็ห้าม ก็คือไม่ใช่ห้ามเฉพาะการมีส่วนร่วมในคณะรัฐประหารนะฮะ ไม่ใช่แค่ห้ามการเป็นกบฏแต่ว่าการกระทำผิดกฎหมายในเรื่องอื่น หรือการใช้ เจ้าหน้าที่เพื่อธุรกิจและภารกิจประโยชน์ส่วนตัวก็ห้าม ทั้งนี้ได้กำหนดได้ว่าข้าราชการทหารซึ่งได้รับคำสั่ง ให้ทำเนี่ยย่อมมีสิทธิ์ไม่ปฏิบัติตามและไม่ถือว่าผิดวินัยทหารหรือกฎหมายอาญาทหารถ้าเกิดไม่ไปร่วมในการก่อรัฐประหาร รวมถึงเพิ่มบทลงโทษให้นายทหารที่ฝ่าฝืนหรือพบการเตรียมการทำผิดมาตรา 35 ด้วยการหยุดปฏิบัติหน้าที่ไว้ชั่วคราว ตามคำสั่งของนายกรัฐมนตรีเพื่อให้เกิดการสอบสวนโดยไม่ต้องปฏิบัติตามขั้นตอนการพักราชการตามที่กฎหมายกำหนดทั้งนี้ในสาระสำคัญของมาตรา 35 ในสาระสำคัญของมาตรา 35 ที่เสนอแก้ไขนั้นย้ำความสำคัญคือเพื่อป้องกันไม่ให้ทหาร ได้ใช้อำนาจในทางที่ผิดและเป็นปฏิปักษ์ต่อปกครองในระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขโอเค ในที่นี้คือเราพูดถึงเนื้อหาของมาตรา 35 เมื่อกี้นะฮะในพรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมเอาง่ายๆก็คือว่าเป็นการจัดระเบียบกฎหมายเกี่ยวกับระเบียบราชการกระทรวงกลาโหม ถือว่าเพื่อไทยกล้ามากแต่เขาอาจจะประเมินแล้วว่างานนี้ทำเนี่ยไม่มีใครขวาง คืออย่างน้อยทหารไม่กล้าขวางในเวลานี้ก็จะไปตามน้ำหรืออาจจะไม่มีหัวหอกในการขวาง ซึ่งแก้ได้ไหมแก้ได้คราวนี้มันถึงขั้นที่ว่าพอมีการเลือกตั้งเสร็จแล้วนายกรัฐมนตรีจะชี้เป็นชี้ตายว่าใครจะได้เป็นผบ.ทบ.ใครจะได้เป็นเสทบ.ใครจะได้เป็นคือเหมือนกับว่านายกรัฐมนตรีจะสามารถเลือกผบ.ทบ.อย่างที่บางครั้งนายกรัฐมนตรีเคยเลือกได้ในอดีตไหมอาจจะไม่ไปไกลถึงขั้นนั้นคือในทางปฏิบัตินายกไม่ได้คุมกองทัพในระดับนั้นแต่ว่าในทางกฎหมายจะเหมือนกับว่าฝั่งข้าราชการประจำเนี่ยจะมีบทบาทน้อยลงในการคัดเลือกนายทหารชั้นนายพลและในการระบุชื่อว่าถึงเวลาแล้วใครจะได้เป็นระดับแบบห้าเสือของแต่ละเหล่าทัพผมคิดว่าคือจริงๆแล้วน่าสนใจคือที่เพื่อไทยแก้ได้ในเวลานี้อำนาจในการต่อรองของเพื่อไทยเปลี่ยนไปหลังจากที่สัญญาณชัดเจนนะฮะจากองค์กรตุลาการพิวัตรที่ผมชอบด่านะฮะสัญญาณชัดเจนว่าเขาไม่เล่นและเมื่อเขาไม่เล่นเมื่อเขาไม่สอยเนี่ยมันก็มีคำถามตามมาเลยว่า positioning ของเพื่อไทยในหมู่ elite อะไรเงี้ยอยู่ตรงไหนและถ้า positioning ดีขึ้นแล้วกล้าแตะเรื่องนี้ก็ถือว่าไม่เสียหายเพราะว่าถ้าแตะเรื่องนี้ในแบบนี้มันก็ทำให้ concept civilian rule มันเหมือนกับเป็นเรื่องซึ่งพอที่จะจับต้องได้มากขึ้น ไม่มากก็น้อย